เรียกว่าเป็นนักกีฬาแบดมินตันทีมชาติไทยในประเภทหญิงคู่ที่ดีที่สุดในประวัติศาสตร์ของวงการลูกขนไก่ไทยสำหรับกิฟต์จงกลพันธ์กิติธรากุล กับวิวรวินดาประจงใจ ประเภทคู่หญิงเจ้าของแชมป์ประเทศไทย 4 สมัย และเคยทำอันดับคะแนนสะสมสูงสุดขึ้นไปอยู่อันดับที่ 5 ของโลกมาแล้วในช่วงต้นปี 2023 สัปดาห์นี้มาฟังเรื่องราวเกี่ยวกับมิตรภาพของทั้งคู่ ในการจับมือร่วมกันบนเส้นทางลูกขนไก่ค่ะ
สวัสดีค่ะ กิฟจงกลพันธ์กิติธรากุลค่ะ
สวัสดีค่ะ วิวรวินดาประจงใจค่ะ พวกเรานักแบดมินตันทีมชาติไทยประเภทหญิงคู่ค่ะสำหรับวิวนะคะ เริ่มเล่นกีฬาประเภทแบดมินตันเนี่ยตั้งแต่ 8 ขวบค่ะ ตรงข้ามบ้านเนี่ยมีสนามแบดค่ะ แล้วก็เหมือนตอนเสาร์อาทิตย์ก็จะ ติดสอยห้อยตามไปกับคุณพ่อคุณแม่ค่ะ ก็ไปนั่งดูแล้วพอเอิญว่าสนามข้างๆเนี่ยเขามีสอนแบดก็เลยอยากเรียนค่ะ แล้วหลังจากนั้นก็ได้เรียนแล้วก็โค้ชก็พาเข้าไปที่สโมสรค่ะ หลังจากนั้นก็ได้เริ่มออกแข่งก็รู้สึกว่าชอบก็เลยตีมาเรื่อยๆค่ะ เริ่มแข่งครั้งแรกก็ตอน 9 ขวบค่ะ
ของกิฟก็เริ่ม8ขวบเหมือนกันค่ะ ก็จะไล่ๆกัน เพราะว่าเป็นรุ่นเดียวกัน ก็ของกิฟจะ ตีแบดอะค่ะ ตามพี่สาว เพราะว่าพี่สาวตีก่อนหน้านี้ แล้วก็ทางครอบครัวญาติๆเนี่ยค่ะ ก็ตีแบดกันอยู่แล้ว ก็ซึ่งเราก็ติดสอยห้อยตามเหมือนกัน แล้วก็ตีไปเรื่อยๆ จนรู้สึกว่าชอบการแข่งขัน อยากชนะ อยากได้รางวัลอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เริ่มตีมาตลอด คือจริงๆกิฟอะต้องบอกอย่างนี้ว่ากิฟอะเปลี่ยนคู่มาหลายคนมากๆ เหมือนแบบว่าลองผิดลองถูกจนมาสุดท้ายช่วงแบบ 20 21 ก็มาคู่วิวน่าจะเป็นแบบ choice สุดท้ายแล้ว เพราะว่าน่าจะ work ที่สุดเงี้ยค่ะ แล้วก็พอ เราเริ่มแข่งต่างประเทศปุ๊บ มันมีผลงานที่ดีอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยโค้ชก็เลยจับคู่ยาวจนถึงปัจจุบันค่ะ
ในปี 2023 ที่ผ่านมา ทั้งคู่คว้ารองแชมป์ได้ถึง 2 รายการใหญ่ ทั้งรายการ Clash of Clans Arctic Open 2023 Powered by Yonex ที่ประเทศฟินแลนด์ เป็นรายการระดับ Super World Tour 500 และรายการ Yonex French Open 2023 ที่ประเทศฝรั่งเศส ซึ่งเป็นรายการระดับ Super World Tour 750
ถ้าสำหรับหนูหนูคิดว่า น่าจะเป็นแมตช์ล่าสุดอะค่ะ ก็คือ French Open ปีที่แล้วค่ะ ตอนปลายปีถึงแม้ว่าจะไม่ได้คว้าแชมป์มา แต่หนูรู้สึกว่าเรา มีการพัฒนามากขึ้น เราสามารถชนะคู่แข่งที่เราไม่เคยชนะมาได้เลยแล้วรู้สึกว่า มันประทับใจมากๆกับฟอร์มการเล่นของตัวเองค่ะ
3 เดือนแรกก่อนนะคะ เพราะว่าจะเป็นโค้งสุดท้ายในการเก็บคะแนน qualify โอลิมปิกค่ะ ซึ่งถือว่าการเก็บคะแนนใน 3 เดือนนี้มันค่อนข้างสำคัญมากๆ เพราะว่าจะมีแค่ 16 คู่บนโลกเท่านั้นที่สามารถคว้าตั๋วไปโอลิมปิกได้ ก็ถือว่าทุกแมตช์ในการแข่งขันของเราเนี่ยค่อนข้างสำคัญ เราก็ต้องทำการบ้านกับโค้ชแล้วก็ ทำการบ้านกันเอง2คนค่ะทำการพูดคุยแล้วก็วางแผนว่าเราต้องมีการปรับเปลี่ยนวิธีการตียังไงแล้วก็เพิ่มวิธีการฝึกซ้อมยังไงค่ะ
แม้ว่าทั้งคู่เคยทำอันดับคะแนนสะสมสูงสุดขึ้นไปอยู่ที่อันดับ 5 ของโลกมาแล้ว และปัจจุบันก็ยังอยู่ในอันดับท็อป 10 ทำให้กิฟต์และวิวไม่ได้มองว่าจะต้องทำคะแนนขึ้นไปเป็นที่ 1 ของโลกก็ได้ แค่ทำให้ดีที่สุดในแต่ละรายการที่ลงเล่นคือเป้าหมายที่แท้จริงในตอนนี้
ถ้าเรื่องอันดับโลกเราคิดว่าเราผ่านจุดนั้นมานานมากแล้วเพราะว่าเราก็คีปแบบ top 10 มาตลอดในตลอดหลายๆปีแต่ว่าสิ่งที่เราต้องการตอนนี้ค่ะคือมันเหมือนกับว่าเราพัฒนาตัวเองยังไงในทุกๆรายการที่เราทำการแข่งขันมากกว่าสนุกไปกับมันแล้วก็ไอ้ข้อผิดพลาดที่เกิดมาทั้งหมดเราสามารถแก้ไขมันได้ในหน้างานได้ดีแค่ไหนมากกว่าค่ะ
ทั้งกิฟต์และวิวจับคู่กันครั้งแรกในช่วงปี 2013 โดยผลงานของทั้งคู่ที่โดดเด่นนั่นก็คือการคว้ารองแชมป์อูเบอร์คัพในปี 2018 คว้าเหรียญทองแดงในรายการสุธีรมานคัพ 2 สมัย และคว้าอันดับ 3 เอเชียนเกม 2018 ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาได้สร้างความผูกพันจนเรียกว่าเหมือนพี่น้องกันเลยทีเดียว ผ่านเรื่องราวทั้งในและนอกสนามกันมาตลอด ปัจจุบันทั้งคู่เล่นร่วมกันมาเกิน 10 ปีแล้ว และน่าจะเป็นมิตรภาพที่ยากจะหาคำอธิบายได้
ก็อยากขอบคุณกิฟค่ะ เพราะว่าเหมือนเราก็ใช้ชีวิต ตั้งแต่ที่ยังไม่ได้คู่กันจนมาคู่กันเหมือนมันก็ มากเกินกว่าครึ่งชีวิตแล้วอะไรเงี้ยก็ไม่รู้จะพูดอะไรก็แบบขอบคุณที่ยังอยู่ตรงนี้อะไรเงี้ย
จริงๆกิ๊ฟวิวนะคะก็ถือว่าตามอายุการใช้งานแล้วก็น่าจะเป็นโค้งสุดท้ายในวงการแบดมินตันของพวกเราสองคนค่ะก็ถือว่ามันมีประสบการณ์แบบต่างๆมากมายค่อนข้างเยอะมาก ไม่ว่าจะเรื่องแบบว่า on court หรือ off court อะไรค่ะแต่ว่าสุดท้ายแล้วความสัมพันธ์ตรงนี้มันเป็นสิ่งที่สวยงามมากๆเพราะว่าเราทั้งสองคนมีเป้าหมายเดียวกันแล้วก็มันไม่ได้สำคัญแค่ในคอร์ตอย่างเดียวมันหมายถึงว่าความสัมพันธ์ข้างนอกคอร์ตด้วยซึ่งเราก็พัฒนามันไปได้ค่อนข้างดีแล้วก็ถือว่ารู้ใจกันทุกอย่างค่ะ